รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์วันพระค่ะ ได้เวลาของพุทธปัญญาภิรมย์รายการที่คุณผู้ชมจะได้รับความอภิรมย์ทางปัญญากันแล้วนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะ เรายังคงจะมาส่องสิ่งสงสัยกันต่อกับท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชาธิวาสกรุงเทพในช่วงแรกของรายการธรรมาภิรมย์ค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
กรรม มีพิสดารอยู่เยอะหลายมิตินะอย่างน้อยๆก็ สิบสองมิติเช่นครุกรรมวหุลกรรมกตัตตากรรมชนกกรรมอุปถัมภกกรรมอะไรต่างๆมันมีสารพัดตอนนี้ต้องไปอ่านรายละเอียดกันหน่อยนะ เรื่องโควิดนั้นถ้าคนมีบุญวาสนาดีกรรมเก่า อาจจะมีแต่กรรมใหม่เราดีคือเราไม่ประมาท ตั้งตนไว้ดีระมัดระวังตัวดีพระพุทธเจ้าให้ไว้นะนันยัตระบทชาตปสานันยะตระอินริยสังวรานันยัตระสปนิสกาโสติงปัสสามิปานินัง ถ้าเรา ทำความรู้ให้กระจ่างชัด จิตใจเข้มแข็ง ระมัดระวังตัวดี รู้จักเสียสละได้ทุกอย่าง อย่างนั้นเราสามารถที่จะประสบพบกับความสวัสดีคือความปลอดภัยได้ แต่ไม่รู้ไม่ชี้จิตใจอ่อนแอ ไม่ระวังตัว เสียสละไม่ได้ อันนั้นอันตรายจะมาเยือน รู้ดีก็คือรู้เท่าทันโควิดว่ามันคืออะไร อันตรายขนาดไหน จิตใจเข้มแข็งก็คือเราไม่ปล่อยใจไปตามชอบใจตามอิสระตามเสรี ระมัดระวังตัวก็คือไม่ประมาทนั่นแหละตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราอย่าคิดว่าเออเราต้องได้ดูเราต้องได้ฟังเราต้องได้ ลิ้มชิมรสเราต้องได้สัมผัสสิ่งนั้นสิ่งนี้ใจเรามันอยากอะ ก็ปล่อยตามใจในที่สุด โควิดมันไม่ตามใจเรามันแอทแทกเราอะ ข้อสุดท้ายก็คือ นันยัตระสัพพนิสคานั่นแปลว่าเสียสละ ตอนนี้เราต้องเสียสละกันมากต้องเสียสละความสุข มันมากมายขนาดไหนก็แล้วแต่สุขน้อยๆไปก่อนแต่ความสุขที่มากกว่านั้นมันมีอยู่ ในอนาคตเมื่อ โรคมันผ่านพ้นไปแล้วเนี่ยความสุข ที่สบายเพราะผ่านพ้นวิกฤตนี้ได้ ก็เป็นสิ่งที่เป็นของเรา เพราะฉะนั้นอันนี้แหละคือการทำความดีการสร้างบุญทำดีทุกอย่างเป็นบุญทั้งนั้นแหละนะเพราะฉะนั้นก็ ถือว่าเป็นการตอบคำถามไปแล้วนะทีนี้จะมาตอบคำถามที่มีอยู่ใน อยู่ในกระดาษนี่นะคำถาม ถามว่าผู้ใหญ่ที่เรานับถือทำถูกบ้างไม่ถูกบ้างเราควรถือเป็นปาปมุตหรือไม่อย่างไร และเราควรวางใจในเหตุนี้อย่างไร ก็ถ้าถือเป็นปาปมุตได้ก็ดีนะคือพ้นจากบาปท่านไม่ได้ทำอะไรผิดแล้ว แม้แต่พระนะแม้แต่พระเนี่ยถ้าท่านอายุมากแล้วบางทีท่านพลั้งท่านเผลอบ้าง ก็พระสงฆ์ผู้น้อยก็ให้อภัยยกท่านขึ้นไว้บนหิ้งกราบไหว้บูชา ก็ทำให้เราปลอดภัย ถือว่าท่านเป็นผู้ อาวุโสเป็นวัยวุฒิสูงเราเคารพผู้สูงวัยเป็นสิ่งที่ดีงามทั้งนั้นนะ ไม่ลบหลู่ดูหมิ่นผู้สูงวัยเนี่ย เราควรวางใจในเหตุนี้อย่างไร ทำใจว่าท่าน ไอ้เจตนาที่ท่านจะทำร้ายจริงๆต่อเรามันไม่มีท่านไม่มีหรอก ท่านทำก็ทำโดยเผลอสตินะเพราะฉะนั้นเรา ให้โอกาสท่านให้อภัยแก่ท่านการให้อภัยเราได้ปฏิบัติธรรมด้วยนะ ให้อภัยนี่เป็นเรื่องใหญ่ นะถ้าเราให้อภัยได้นี่ถือว่าเป็นความวิเศษของเรานะ ต่อไปนะถามว่า ถ้ามีบุตรชายในยุคสมัยนี้ ควรสนับสนุนให้มีการบวช เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาหรือไม่ บวชได้ก็ดีนะแต่ไม่ใช่บวชแค่ เจ็ดวันสิบห้าวันอันนั้นจะถือว่า ช่วยสืบทอดพระศาสนาไม่ได้สักเท่าไหร่นักนะ ให้สืบทอดพระศาสนาหมายความว่าบวช เสียสละ ชีวิต ฆราวาส อยู่ช่วยกันดูแลพระศาสนาศึกษาทำความเข้าใจช่วยกันชี้แจง สิ่งที่ถูกต้องแก่ ประชาชนอันนั้นสำคัญ เข้ามาบวช สิบห้าวันเนี่ยบางทียังไม่รู้อะไรเลย ถ้าครูบาอาจารย์ได้มีเวลาสอนก็เออถ้าสอนมากท่านก็อึดอัดอีก ทำไปทำมาเดี๋ยวก็โมโหโกรธาพระอุปัชฌาย์เอ้ยสอนอะไรกันนักหนาเราก็รู้หมดแล้วเดี๋ยวอ้าวกลายเป็นบาปกับเด็กอีกนะ การบวชสืบทอดพระศาสนานั้นดีนะ แต่อย่างน้อยถ้ามีจิตศรัทธาถึงจะบวชน้อยก็ บวชด้วยศรัทธานั้นก็ถือว่าดีอยู่ดีกว่าไม่บวช ก็ได้รู้เรื่องรู้ราวในการบวชบ้างแหละเดี๋ยวนี้เขาก็มีหลักสูตรนะแต่ว่าหลักสูตร สอนพระใหม่พระนวกะบวชเจ็ดวันสิบห้าวันเดือนหนึ่ง เดี๋ยวนี้มันหนักขึ้นทุกทีนะ หนักขึ้นทุกทีเพราะว่า วัดนี่มีมากขึ้น แต่ว่า คนที่มาบวชก็น้อยลง พอคนบวชน้อยลง พระที่จะพอเป็นเจ้าอาวาสได้ก็น้อยลง พระที่จะมาเป็นนักบริหารก็ยิ่งน้อยลงไปอีก ถ้าถ้าก่อนจะบวชพ่อแม่ควรจะพูดให้เขา เข้าใจก่อนว่าการบวชนี่เป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้นะ อาตมานิยมพ่อพูดนะ อยากให้บวชตั้งแต่เด็กนั่นแหละอยากให้บวชเป็นสามเณรแต่ว่าบวชแล้วต้องอย่างนั้นอย่างนั้นนะต้องปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนั้น แต่ทำได้ไม่ได้แต่ไม่ได้ก็ให้คำตอบเลย จนกระทั่งอายุยี่สิบแล้วยังยังไม่นึกว่าเราจะต้องมาบวชเป็นพระแล้ว จนกระทั่งป่านนี้นะ ก็ป่านนี้แล้วไปดูกระจกเอ้ยเราก็ยังไม่แก่อีกนะ เข้าข้างตัวเองไปเรื่อยนะ ข้อต่อไป ควรมีคาถาใดบ้าง ที่ควรจำได้ หรือมีไว้ประจำตัว อยากให้ ท่องคาถาป้องกันโรคนะ ท่องคาถาเดียวคำเดียวก็ได้ไหม ถ้าให้สั้นนะ โอม ตื่นขึ้นมาโอม ออกจากบ้านปิดประตูโอมปิดชึกเลยล็อกกุญแจ พอขึ้นรถ สตาร์ทเครื่องพอบิดกุญแจปั๊บโอมบิดชึกไปเครื่องก็ทำงาน ใส่เกียร์ปั๊บก็โอมออกไปเลยโอมคำเดียวเนี่ย โอมคืออะไร โอมก็คือพุทธังธัมมังสังฆัง บรรณนาไว้ให้ชัดว่า นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโน นะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตัสเสวเตนิทะ นะโมมหาสังฆัสสาปิวิสุทธสีลดิฐิโนเนี่ยสามตัวเนี่ย สามบรรทัดเนี่ยเป็นโอม ไม่ต้องตะโกนโอมนะ แล้วเล็กๆน้อยๆก็ได้โอม ก็ได้นี่นี่คือการระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะ นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโน นะโมนะข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะ และนะโมอุตตมธรรมัสสะสวากขาตเสวเตนิทะข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระธรรมอันสูงสุด แล้วก็ข้อที่สามก็คือนะโมมหาสังฆัสสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโน ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้าผู้บริสุทธิ์ด้วยศีล นี่นอบน้อมพระรัตนตรัยแต่ถ้าสวด บทนะโมแปดบทได้ก็จะดีนะแต่ว่าเวลาเราจะไปทำงานบางทีมันยาวไปท่านก็เลยให้ใช้โอมคำเดียว นะโมโอมาตยารัตสะรัตนตยัสสะ สาธุกัง เนี่ย บทนะโมนี่ได้เป็นโอมขึ้นมาตรงเนี้ยโอมมาตยารัตสะหมายถึงพระรัตนตรัยสามประการ เอาคาถาเดียวพอนะโอมจำไว้ ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ปิดประตูล็อกประตูสตาร์ทรถเข้าเกียร์ออกรถไปนึงก็ไปก็ทำให้เรามีสตินึกถึงพระพุทธเจ้าแต่ว่าเรานึกไปตลอดเรามองไปนะก็ดีนะทำทำให้เราได้ดีขึ้น ข้อต่อไปนะการแขวนพระเครื่องวัตถุมงคล ต้องมีคาถากำกับ หรือไม่อย่างไร บางพระบาง องค์นะเขาก็มีคาถากำกับ อย่างหลวงพ่อทวดเขาก็มีคาถากำกับ นะโมโพธิสัตโตอะไรก็ที่ก็ว่าเนี่ย หรือองค์อื่นบางทีท่านก็มีคาถาของท่าน ก็ ก็ได้แต่ถ้าไม่มีอะไรเนี่ย เรายกขึ้นจบ ขอพรให้ไปไหนมาไหนได้คล่องตัวปลอดภัยในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ แสดงให้เห็นว่าเรานอบน้อมบูชาท่าน ก็ทำให้เรา ปลอดภัย ขอให้เราปลอดภัย ไปได้ปลอดภัยกลับด้วยปลอดภัย อันนี้แหละดีที่สุดคือใจถึงใจ ใจถึงท่าน ท่านก็จะ มาพิทักษ์ปกป้องคุ้มครองรักษา ทั้งพระเครื่องทั้งที่ไม่ใช่พระนะที่ไม่ใช่พระเนี่ยไม่รู้ว่าจริงไม่จริงนะไอ้ไข่เนี่ย เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อทวด แล้วก็ คนก็ประสบความสำเร็จกันเยอะ ได้ไข่มาแล้วก็เห็นไปแก้บนกันประทัดเป็น เป็นล้านล้านนัดนะจุดกันเรียกว่าคนโหตึงไปเลยแถวนั้นนะ แต่ว่า ไปดูก็น่าน่าทึ่งนะว่าเปลือกประทัดเนี่ยมันกองเป็นภูเขาเลย แล้วไอ้ไข่ที่จริงตอนนั้นก็ สร้างเศรษฐกิจให้เศรษฐกิจชุมชนได้เยอะ ขายไก่บ้าง ขาย ประทัดบ้าง ขายอาหารบ้างอะไรคนที่ไปเที่ยวกันเต็มทุกวันทุกวัน แต่ว่าพอเจอโควิดเขาให้ทีเดียวตอนนั้นแหละเป็นเรื่องเลย ไอ้ไข่บอกว่าเราไปแล้วโว้ย <laughs> อยู่ไม่ได้เลยก็ปิดวัดพอปิดวัดเขาประกาศปิดวัดก็เป็นห่วงว่าคนที่ไปกันแน่นเนี่ยมันห้ามไม่อยู่ว่าจะให้ไปอยู่ใหญ่ไปอยู่ใกล้กันอะไรต่างๆให้เป็นระยะห่าง ให้ social distancing เนี่ยมันมันคนมันทำไม่ได้ว่าต่างคนต่างก็อยากจะเข้าไป แล้วก็อยากจะออกกลับเนี่ยในที่สุดคนมันแน่น ผลสุดท้ายก็ต้องปิดวัดพอปิดวัดก็เงียบเลย ขนาดนั้นเนี่ยสนามบินนครศรีธรรมราชแทบจะไม่มีเวลาว่าง เครื่องลง ตอนนี้เงียบกริบเลย สายการบินกี่สายกี่สายก็ ต้องเปิดไปนครศรีธรรมราชตอนนี้เงียบกริบเหมือนกัน จนกระทั่งวัดสนามบินเขามีโครงการพัฒนา ขยายสนามบินขยายยังไม่ทันเสร็จไอ้ไข่ก็ไปแล้วเพราะโดนปิดวัดอยู่ไม่ได้ คนถามว่าไอ้ไข่มันเป็นยังไงทำไมเป็น ไปยกย่องนับถือบูชาเด็กนะ อาตมาก็บอกให้มันเป็นเป็นเป็น positive thinking อะนะ บอกว่าไอ้ไข่มันก็เป็นเด็กวัดนะ จะเป็นเด็กวัดที่ดี ความจริงในประเทศไทยเรานี่เด็กวัดมีเยอะ ถ้าเด็กวัดทุกคนทำตัวเหมือนไอ้ไข่เนี่ยโอ้ยบ้านเมืองก็จะเจริญ ขนาดเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยหลวงพ่อทวดสั่งว่าไอ้ไข่มึงไม่ต้องไปนะอยู่ที่นี่กับหลวงพ่อ ช่วยงานวัดงานวาช่วยงานหลวงพ่อเลยไอ้ไข่ก็ กตัญญูต่อหลวงพ่อทวด ก็อยู่วัดนั้นมาตลอดเลยไม่ไปไหนเลย แล้วก็ช่วยวัด เห็นวัดโกโรโกโสมอซอลงเต็มทีไอ้ไข่ช่วยแสดงอภินิหารขึ้นมา ทำไปทำมาคนก็ไปกันวัดได้พัฒนาเลย แต่ไม่ใช่เฉพาะวัดนั้นนะพัฒนาวัดกันไปเป็นหลายสิบหลายร้อยวัดเหมือนกันเพราะเขาเอาไอ้ไข่ไปช่วย ไอ้ไข่ก็ไปทั้งนั้นนะ ไข่หิ้วไปไอ้ไข่ก็ไปทั้งนั้นนะ ในที่สุดหลายวัดก็ได้ บูรณะปฏิสังขรณ์วัดขึ้นมา เพราะฉะนั้น ถ้า ถ้าเด็กวัดในประเทศไทยนี่ทำตัวเหมือนไอ้ไข่ออกจากวัดไปแล้วก็อย่าลืมวัดไปช่วยวัดช่วยวาบ้างก็น่าจะดีนะเป็นสิ่งที่ดี ไม่ใช่ออกจากวัดแล้วลืมหายเลย เกิดอะไรขึ้นที่วัดนะไม่ไม่ไปช่วยแล้วยังจะถีบซ้ำอีกเรียกว่าไม่ยกย่องและเหยียบย่ำอีกอันนี้มันน่าเศร้าใจที่สุดเลยนะก็เป็นเรื่องของไอ้ไข่นะบางครั้งบางทีไม่รู้อะไร คนเรานี่นะ ขึ้นอยู่กับความเชื่อเหมือนกันนะนะ อย่างกรณี พระธรรมกรนะ จำได้ไหมพระธรรมกรคือใคร ผู้ที่ถวายหัวแด่พระพุทธเจ้าเพื่อจะได้ไปเป็น พระศรีอริยเมตไตรนะ เราก็ไม่รู้ว่าท่านจะเป็นพระโพธิสัตว์จริงๆหรือเปล่า เสียสละอย่างนั้นแต่มันดูดูแล้วมันไม่ มันไม่เข้าข่ายว่าเออพระโพธิสัตว์ปฏิบัตินี่สละชีวิตตัวเองถ้าสละชีวิตตัวเองเพื่อให้นอนให้เสือกินร่างกายอะไรมันมันน่าจะเป็นเออเป็นผู้เสียสละ เพื่อชีวิตของผู้อื่น อันนี้ไปสับคอตัวเองแล้วไปเอากฎเกณฑ์ของฝรั่งเศสอ่ะ อ่ากิโยตินนะมันมันเป็นเครื่องประหารของฝรั่งเศสเครื่องประหารนักโทษ ไม่รู้ท่านไปได้อ่านมาจากไหน ก็เลยคิดว่าเนี่ยเราต้องเป็นพระโพธิสัตว์ด้วยก็ทำเครื่องสร้างไว้เรียบร้อยนะ สร้างเครื่องประหารกิโยตินไว้เรียบร้อยแล้วก็ สร้างรูปตัวเอง แล้วก็ ทำกิโยตินแล้วแล้วท่านก็เป็นนอน ฆ่าตัวเองด้วยการดึงเชือกที่แขวนมีดมาลงมาสับคอปั้งเดียวก็หลุดลอยไปแบบการประหารนักโทษของฝรั่งเศสมันไม่ได้อะไรเลยอย่างนั้น ไม่รู้ว่าปฏิบัติบูชาเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ได้แนะนำอย่างนั้นเลยพระพุทธเจ้าแนะนำให้ปฏิบัติด้วยความเข้มข้นเข้มงวดไม่ถึงกับต้อง อัตตกิลมัฏฐานุโยคหรือตัว self mortification นะปฏิบัติตึงเกินไปแล้วก็ไม่หย่อนเกินไปไม่หมกมุ่นอยู่ด้วยกามแต่ไม่ไปทำตัวให้ลำบาก แต่ปฏิบัติตนทรมานจิตนั่นไม่ใช่ทรมานร่างกายพระพุทธเจ้าเน้นตรงนั้น ฝึกจิต ให้เอาชนะกิเลสความโลภความโกรธความหลงเรื่องตัณหาราคะมานะทิฏฐิอุปาทานอะไรต่างๆเนี่ย ทำจิตให้ผ่องใสทำจิตให้เกิดปัญญานั่นคือพระพุทธเจ้า สอนอย่างนั้น ไม่ใช่ไม่เคยมีที่ไหนสอนให้พระมาตัดคอตัวเองเพื่อจะไปเป็นพระโพธิสัตว์ รู้สึกว่า อุ่นใจขึ้นนิดหนึ่งที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูแล้วก็ทาง ใครล่ะกอรมนหรืออะไรเนี่ย ก็แท็กทีมกันไปช่วย ไปทำลายไอ้เครื่องประหารกิโยตินนั้นเรียบร้อยแล้วแล้วก็อนุสาวรีย์ของพระนี้ก็เขาทุบทำลายหมดแล้ว เพื่อไม่ให้เป็น ภาพที่เห็นอยู่ แล้วก็เห็นว่าจะ แปรสภาพสำนักสงฆ์นั้นไปเป็นสถานที่ท่องเที่ยวว่างั้น ตามตามข่าวนะ ก็แปลซะก็ดีแต่ไปคนก็คงอยากไปดูบ้างแล้วว่าเออมันอยู่ตรงไหนเป็นยังไง แต่ต่อไปอนาคตจะดีได้ขนาดไหนก็ไม่รู้ ขอฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะว่าอย่าไปทำ คลายสงสัยส่องสิ่งสงสัยแต่สี่ห้าประเด็นนะห้าหกประเด็นแล้วนะก็คิดว่าคงจะพอสมควรแก่เวลา
ท้ายสุดเนี่ยท่านคิดว่าท่านอยากจะฝากอะไรกับชาวพุทธทั้งหลาย
ก็ฝากว่า ขอให้ทุกคนนะอยู่ให้ปลอดภัยอยู่ให้มีความสวัสดี อย่าได้ประมาทเด็ดขาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราช่วยกัน รักษาเนื้อรักษาตัวรักษา ครอบครัวรักษาสังคมของเรา ให้ผ่านวิกฤตโควิดไปให้ได้ แล้วก็ต้องร่วมแรงร่วมใจให้ความร่วมมือกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคลากรทางการ แพทย์นะนะ ตั้งแต่อสมขึ้นมาพยาบาลมีนายแพทย์ทั้งทุกฝ่าย รวมไปถึงรัฐบาลด้วยนี่ขอให้ท่านอย่าท้อใจทำไปเพราะเหตุการณ์นี้มันก็เกิดขึ้นและมัน ถือว่าเป็นโชคดีของเราก็แล้วกันที่ได้มาเผชิญปัญหาให้เรา ได้แสดงความสามารถ ถึงแม้ว่าอะไรมันจะขาดตกบกพร่องบ้างเราก็อย่าไปโทษคนอื่น โทษว่าเรานี่แหละมาเกิดในยุคนี้มันเป็น เป็นเรื่องกรรมของเราที่มาเกิดในยุคนี้นะ คนอื่นเขาไม่เจอยุคนี้เขาก็ไม่ต้องลำบาก พ้นยุคนี้ไปแล้วก็คงจะอยู่สบายเรามองโลกให้สวยไว้สักนิดหนึ่งว่า เมื่อตัดผมตัดเผ้าเรียบร้อยแล้วก็เดินไปไหนก็คล่องตัวนะ สบายสบายนะขอให้ทุกท่านปลอดภัยห่างไกลโควิดโดยทั่วกันเถิด
สาธุสาธุสาธุ เชื่อว่าทุกท่านจะได้รับคมทางปัญญากันไปไม่น้อยเลยนะคะช่วงหน้าปรางรัตน์มีธรรมสาระน่าสนใจที่อยากให้ลองสดับสำหรับวาระสำคัญอย่างวันนี้วันพระค่ะ
ช่วงธรรมาภิวัฒน์
เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้พบกันในวันนี้ก็คือวันพระที่พวกเราทั้งหลายชาวพุทธจะได้รู้จักกันโดยทั่วไปอยู่แล้วว่าหนึ่งเดือนเราจะมีวันพระเล็กวันพระใหญ่ก็คืออ่า สี่ สี่สัปดาห์นะสัปดาห์ละหนึ่งวันเพราะวันพระนี้เป็นมาอย่างไงญาติโยมทั้งหลาย อ่าถ้าว่าไปแล้วในครั้งพุทธกาลนั้น พระพุทธเจ้ามีสาวกมากมายนะศาสนาอื่นก็มีสาวกมากมาย นะแต่ว่าศาสนาของเรานั้นไม่มีการพบปะไม่มีการสังสรรค์ ไม่ได้มีการพูดคุยกันส่วนมากก็จะออกจาริกไปเรื่อยนะไปแสวงหาทางดับทุกข์ต่างๆนานา เมื่อศาสนาอื่นเมื่อถึงวันเวลาก็จะรวมตัวกันอ่าก็จะนั่งสรรเสริญคุณอาจารย์บ้างเทพเจ้าต่างๆบ้างก็เป็นที่ติฉินนินทากันว่าเอ๊ะศาสนาของพระองค์เนี่ยพุทธเจ้าเนี่ยไม่เรียบร้อยนะ ทำไมไม่มีการพูดไม่มีการคุยไม่มีการพบปะครูบาอาจารย์เลยพระเราเดินกันทั่วไปนะสมณะชีพราหมณ์ในศาสนาตถาคตเนี่ยไม่มีความเรียบร้อยก็เลยเป็นเหตุนะญาติโยมทั้งหลายว่าให้ เจ็ดวันหรือปักหนึ่งสิบสี่วันก็ตามจึงกำหนดให้ว่านักบวชในศาสนาพุทธเนี่ยเมื่ออยู่ตรงไหนก็เราควรจะหยุดนิ่งในการจาริกแล้วก็พบปะนะทำกิจทำสังฆกรรมต่างๆอันสมควรเช่นมีการว่าพระปาติโมกข์เป็นต้นเมื่อรวมกันในที่นั้นๆในในครั้งพุทธกาลมีเหตุการณ์ร้องเรียนก็จึงมีบัญญัติขึ้นมาเพราะฉะนั้นในวันพระเนี่ยเมื่อมันอยู่ปัจจุบันนี้ญาติโยมวันพระเราควรจะทำยังไง เอ่อเราในฐานะเป็นพุทธศาสนิกชนก็จะมีการกำหนดว่าแต่ละวัดเนี่ยให้เราเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมสมาทานรักษาศีลตามวันและเวลาดังกล่าวก็คือไปฟังธรรมะผู้พระก็จะนำคำสอนพระเจ้ามาแสดงพระธรรมเทศนาให้แล้วก็ไปประกอบกิจกรรมต่างๆในวัดนั้นๆน่าจะเห็นว่าตามชนบทบ้านนอกก็ดีโยมจะไปทำบุญกันวันพระที่วัดตมาก็ทำบุญวันพระแล้วไปทำอะไรเป็นวันที่ประเสริฐ นะเป็นการรักษาศีลนะฟังเทศน์ฟังธรรมเจริญสมาธิภาวนาเรียกว่าเป็นการชำระบาปอย่างหนึ่งบางทีไม่เคยได้ชำระบาปมาเลยเจ็ดวันเข้าวัดวันหนึ่งก็ไปชำระบาปในประเทศเรานะถึงนั้นมีการทำบุญในวันพระเนี่ยจึงว่าเป็นวันสำคัญเป็นวันที่เราไปหาสิ่งดีๆในวัดไปฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วนำมาประพฤติมาปฏิบัติว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดเพราะฉะนั้นอาตมาจึงขอฝากทุกๆวันพระให้เราชาวพุทธทั้งหลายเนี่ยเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมเราอย่าไปทำอย่างอื่นเมื่อได้ยินได้ฟังมาแล้วเนี่ยเอาธรรมะนำมาใช้อย่าไปเอาอย่างอื่นมาใช้อาจจะไปเห็นสิ่งที่ขัดต่อธรรมะก็ได้ วัดวาอารามก็ได้ขอให้เราไปไปเอามงคลกลับมาใช้ในชีวิตของเราพระท่านเทศอะไรเอาคำเทศนะเทศนั้นไม่ใช่ของอาตมาภาพที่พูดวันนี้ก็ตามแต่คำธรรมะทุกอย่างเป็นของพระพุทธเจ้าถ้าเราประพฤติปฏิบัติได้เป็นยอดเป็นมงคลเป็นสิ่งประเสริฐเพราะนั้นวันพระจึงเชิญชวนให้พวกเราทั้งหลายเนี่ยเข้าวัดฟังเทศฟังธรรมไปเอาสิ่งดีมาเปลี่ยนชีวิตของเรากันทุกๆคนเพราะนั้นพระเจ้าจึงอนุญาตให้ทุกวันพระเนี่ยให้พระสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยอยู่ในที่นั้นๆแล้วให้พุทธศาสนิกชนได้ไปสร้างกุศลผลบุญกันมีการฟังเทศฟังธรรมเป็นต้นบ้างก็ไปนอนอยู่ที่วัดรักษาศีลปฏิบัติเอาตามฐานะแต่ละวัดนั้นเพราะนั้นในโอกาสนี้อาตมาภาพขอเชิญชวนและอนุโมทนาสาธุชนทั้งหลายที่มีโอกาสได้เข้าทำบุญในวันพระทุกอารามทุกสถานที่ขอจงมีแต่ความสุขจงมีแต่ความสวัสดีนะขอความมงคลทั้งหลายจงบังเกิดมีแก่สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่เข้าร่วมฟังเทศน์ฟังธรรมในวันพระทุกวัดวาอารามทุกคนทุกท่านขอจงมีแต่ความงามมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนาในชีวิตของตนเองด้วยตลอดกาลเทอญ
เมื่อใดก็ตามที่ท่านต้องการธรรมะประโลมใจนึกถึงรายการพุทธปัญญาภิรมย์ได้เสมอนะคะเราจะรอมอบสิ่งดีๆให้ทุกท่านที่นี่ทุกสัปดาห์แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในเช้าวันเสาร์อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ